วิธีการชำระค่าโฆษณายิงแอดใน Facebook โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในปี สองพันยี่สิบ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการชำระค่าโฆษณา ใน Facebook นะผมโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยดีกว่าครับผมโอเคผมให้เพื่อนๆเข้าเว็บ Facebook ใน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผมแนะนำให้เป็น พี ซี นะ เคยให้ไปที่ลูกศรด้านบนขวานะครับแล้วก็ไปที่ จัดการโฆษณานะครับ โอเคให้เลือกชื่อของเรานะฮะ อ่ะให้ไปที่การ ตั้งค่าตรงนี้นะครับผม ด้านบนนี้ฟันเฟืองนะครับผมการตั้งค่าแล้วก็ แถบด้านซ้ายนะครับผมเลือกการตั้งค่าการชำระเงินนะครับ โอเคพอมาในส่วนนี้นะฮะก็จะมี หน้าต่างประมาณนี้นะครับผมก็ไปที่ เพิ่มเงินนะฮะตรงนี้ก็ได้ หรือว่าด้านบนนะฮะ ตอนแรกน่าจะยังไม่มีนะถ้าใครยังไม่เคยเติมตรงนี้ต้องไปที่เพิ่มเงินก่อนนะครับ โอเคมันก็จะมีระบบบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับผมแล้วก็อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งคูปองโฆษณาบน Facebook แต่ ปีที่แล้วน่าจะยังไม่มีในส่วนของหมวดอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมลองไป search หาดูนะฮะ ก็ไม่มีระบบนี้นะครับผม โอเคเราไปที่อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับผมก็ดำเนินการต่อนะครับ โอเคให้คุณเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการนะครับผมผมขอเติมสักห้าสิบบาทก็แล้วกันนะฮะ โอเคสรุปยอดเงินแล้วก็ชำระเงินเลยนะครับ โอเค ก็ดำเนินการต่อนะครับผม ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับให้คุณเลือกธนาคารของคุณที่มีที่คุณต้องการชำระเงินกับ Facebook นะฮะ ผมจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมผมก็เลือกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ไปที่ดำเนินการต่อนะครับผม โอเคในส่วนนี้นะฮะ ถ้าเลือกเป็นธนาคารอื่นก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่บางแอป บางธนาคารเนี่ยจะไม่มีตัวสแกนนะฮะของผมจะมีนะฮะผมก็ขอยกตัวอย่างเป็น เอส ซี บี Easy ก่อนนะครับผมเป็นในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ โอเคให้คุณ ไปเปิดมือถือนะครับผมแล้วก็ เปิดแอป เอส ซี บี Easy นะครับผม นี่ เอส ซี บี Easy นะฮะ โอเคให้คุณไปที่ ตรงนี้นะฮะ บาทวงเวียนนะครับผมตรงกลางนะครับผมแล้วก็ ไปที่สแกนบิลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นอีกภาพหนึ่งแล้วกันฮะอาจจะเห็นไม่ชัดในนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็สแกนตรงนี้เลยนะฮะ กดตรงคลิกตรงโลโก้ เอส ซี บี ก่อนนะครับผมแล้วก็สแกนได้เลยโอเคสแกนสแกนไวมากนะครับ โอเคเราก็ใส่รหัสพินของเรานะฮะ โอเคก็มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ โอเคให้คุณตรวจสอบข้อมูลนะครับผมตรงนี้ ก็ตรวจสอบจำนวนเงินนะฮะ ก็กด ตรวจสอบข้อมูลไปเลยนะครับผม เมื่อคุณเช็คเรียบร้อยนะฮะก็ยืนยันนะครับผม คือเนี่ยถ้าทำตามขั้นตอนจริงเนี่ยไม่ต้อง ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็กดยืนยันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะฮะห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวไปเช็คกันดีกว่านะครับโอเคนะผมผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เปิดไปที่หน้าเมื่อกี้นะผมหน้าตอนแรกๆโอเคเข้ามาแล้วห้าสิบบาทตรงนี้นะฮะก็ถือว่าสำเร็จในการ โอนเงินชำระค่าโฆษณาใน Facebook นะครับผมโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลยแล้วก็ง่ายมากๆนะครับ ก็สามารถไป ยิงแอด ทาง Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้นะฮะก็มา สอนนะครับผมเพียงเท่านี้นะฮะถ้าหากใครมีปัญหาอะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ